ซอยแยกบ้านเป็ด
วันนี้นะครับผมมาหาเจนนี่
บ้านสาดบอก บ้านไหนบ้านสาดเหรอคุณ
มาดูบ้านเจนนี่เพราะว่านางซื้อบ้านใหม่บอสก็เลยว่า นางจะขึ้นบ้านใหม่ น่าจะขึ้นบ้านใหม่พี่น้อง บ้านใหม่เจนนี่ ไม่ใช่เจนนี่ได้หมดนะอันนี้เจนนี่ เจนนี่ได้อยู่ เจนนี่โตเกียว ไปพาไปดู บ้านน้องเจนนี่นะครับ เพื่อนที่ขึ้นบ้านใหม่วันที่เท่าไหร่ก่อนสามสิบทีแม่ แมนบอสามสิบแล้วนะแม่เนาะ
ก็เลยเป็นน้องโก้ แมคโคเออ
บ้านเจนนี่ โตเกียวมิวสิก เป็นแต่อยู่ตัวละแม่ กระจก บ้านเพิ่นหัวตะแรกเพิ่นเฮ็ดทรงเฮ็ดสวน จะทรงจะสวนโอ้น่าอยู่มาก อยากมาอยู่
ดีใจเนาะบอลเนาะเห็นอย่างนี้แล้วดีใจไหม
เออ เนาะ
<laughs> เหมือนเหมือนยูริมีรถซีแกมมีรถอะไรอย่างเงี้ยเจนนี่มีรถ
เออ ไม่แต่ว่านี่มีแบบ ยิ่งใหญ่มากเลยนะแบบ
ใช่
เห็นแล้วแบบเออ ถึงแม้ไม่ได้แชมป์แต่พี่ได้บ้านอยู่นะ พี่ได้แชมป์มาได้เฮียนไป
มีบ้านเป็นเหมือนเหมือนหลักเหมือนมีหลักประกันชีวิตแบบว่า ได้หมองอยู่หมองเศร้าแหม อุ้ยมีห้องแกเดียว
พี่จะอยู่พี่จะอยู่อยู่นะ หลังนี้ไม่มีใครซื้อไม่ใช่หรอ เพราะยังเป็นบ้านตัวบ้านบ้านตัวอย่างอยู่เลย บ้านเจนนี่พี่น้อง
คือเราเฮียน
ให้ขอฟังได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้โห
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เรียนเชิญค่ะ
บ้านน่าอยู่มากฝากคือไปเราคือปัญหาหนึ่งสัญญาอย่าง คิดผิดชีวิตเปลี่ยนอีหลี
ยิบพี่ชีวิตเปลี่ยน
แล้วพี่ก็หันคือ บักยุคที่บริษัทบริษัทเกือบเขาคือเขาได้ถอดเกือบ
เอาตอดเกิบ
แล้วฉันประทบก้มถอดเกือบ
เรียนเชิญค่ะ
โอ้ย
พี่ตามองคุณเหรอนี่
กินข้าวค่ะ
สวัสดีค่ะ
ว้าวสวัสดีครับ
สวัสดีบอส
สวัสดีครับผม
กินเขา
ครับผม
ไป
เรียบร้อยแล้วครับ
ทีนี้แมวตัวใหญ่มาก
โอ้โห นี่คือคุณบ้านคุณเจนนี่ครับเจ้าของบ้านไอเอฟซีเดี๋ยวเร็ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนค่ะ
สิคือบ้านไม่เมื่อไหร่ก่อน
วันที่สามสิบพฤษภาค่ะเชิญนั่งโซฟาก็ได้นะคะ
สามสิบพฤษภา ไปส้มเป็นยังก่อนตัว
อ๋อ
ป้าตำรุงตึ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 งมา อันนี้มุมอะไรนี่ของคน
อันนี้เป็นมุมอ่าเก็บ
เอามันหลังใหญ่ขนาดนี้เหรอ
ใช่ค่ะ อันนี้เก็บชุดนักร้อง
หลังแรกมีคนซื้อยังอ่ะ
หลังแรก ยังค่ะ
จริงเหรอ
มีเงินก่อนจะซื้ออีก
มาอยู่สิมาอยู่น้ำจะเอาอันนี้คือยังอยู่มีราคา
<laughs>
ใครน่ะ
หนูสมัยเด็ก
โอ้ย ตอบห้องกายล่างสิ อันนี้คือห้องโถงเหรอเจนนี่
ๆใช่ค่ะนี่ห้องรับแขกค่ะ
อืมเพิ่งจะขึ้นบ้านใหม่วันที่สามสิบนี่
สามสิบพฤษภาค่ะ
เป็นเป็นงานแบบใดเป็นจังใด
เป็นอ่าตอนกลางวันก็คือแบบขึ้นบ้านใหม่ค่ะแล้วก็มีแบบว่ากระเลียงเพี้ยนพระเรียงอย่างนี้สินะคะใช่แล้วก็ตอนกลางคืนก็จะมีปาร์ตี้วันเกิดด้วย
อื ม อื ม ก็คือวันที่สามสิบเป็นพิธีขึ้นบ้านใหม่ตอนเช้าเป็นมีพระมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีพระมาแล้วก็กลางคืนก็มี
มีปาร์ตี้วันเกิดค่ะ
ไปวันเกิดบอสบิ๊กก็เอาเวทีมาลงให้ เวทีที่ส่งให้เห็นไหม มันใหญ่มากเลยนะอันแล้วมันจะลงได้ไหมนี่
ใช่ ใหญ่มาก นี่ค่ะเรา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 จะไปว่ามุ่งคุณนะคะเอาไปมุ่งมาค่ะ
บ้านเรานี่ผู้ใดอยู่
อันนี้คือเป็นเป็นเป็นของโครงการเขาค่ะ
ยังไม่มีใครอยู่
ยังไม่มีใครอยู่ค่ะขอ
เธออยู่ตรงกลางคนเดียว
ใช่ค่ะอยู่คนเดียว
อืม
ใช่ค่ะ
พี่น้องควาย <coughs> ควายนาเซียวเวทีน่ะมาซอยเจนนี่บอบบี้เอาเวทีมาช่วยเจนนี่ยืมเกินไปได้คนเลย บอบบี้เอาเวทีมาช่วยเจนนี่เป็นเวทีแล้วก็เครื่องเสียง
ม่อนดูประตูนะอย่าเปิดประตูไว้นะม่อนอย่าเปิดประตูไว้แล้วเดี๋ยวแมวออก
ตั้งหมองไหนเวทีน่ะเจนนี่
เนี่ยค่ะจะไปตั้งมุม
สุดเหรอ แล้วบ้านเขาหลังนั้นเขาจะเข้ายังไง
อะไรนะคะไม่มีคนอยู่
อ้าวมีคนให้ไหม
ยังไม่มีใครซื้อเลยหนูหลังแรก
อ๋อหลังแรก
ใช่ค่ะหลังแรก
เอามันเท่าไหร่นะ
อะไรนะคะ
สามเท่าไหร่นะ อ๋อ แต่มันน่าอยู่นะ
ใช่
อ๋อนี่เป็นรถช่างเหรอ
อันนี้รถลุงค่ะ จะมาจอดไว้
เวทีตั้งหมองนี่ก็ได้ดอกนี่แล้วก็เป็นกินยาวไป
เนี่ยค่ะแล้วก็คือเอาเงี้ยเข้าไป
บ่ไก่ไปบ่ไก่ไปมันบ่
ไม่ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีแบบว่าบูธกับคงกับข้าว
วันที่สามสิบบอสบิ๊กเอา เวทีมาช่วยเอา เครื่องเสียงมาช่วยระบบไฟแสงสีเสียง
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มุมนี้เนาะ
มันถ้ามันจะไกลไปไหมหนูว่าประมาณ
ก็คิดว่ากลัวมันไกลไปประมาณนี้ไหม
ใช่ แล้วก็เดี๋ยว โต๊ะนักลงนักร้องทีมงานก็อยู่ข้างในใช่ค่ะเผื่อฝนตก
ให้อยู่ในน้ำ อืมเออ
ใช่
ลองลองห้องน้ำมันเข้าได้ยังไม่รู้
อะไรนะคะ
ห้องน้ำเข้าได้ยัง
อันนี้บ้านเขาไม่ได้เปิดให้เดี๋ยวเข้าบ้านหนูทีเดียว
อ๋อ อ๋อก็คือให้ให้
เพราะว่าบ้านหนูมีสองห้องน้ำ
ให้ให้นั่งตรงนี้เนาะ
ใช่ค่ะแต่ว่านั่งตรงนี้
นั่งดนตรีนั่งอะไรเงี้ย
ถ้าเข้าห้องน้ำเข้าที่บ้านหนูเลยเพราะว่านี้เขายังไม่ได้ขายยังไม่มีใครอยู่เขาไม่ได้เปิดบ้านให้
อืม แม่หนองมานี่ จักหลัง
อันอันนี้สี่หลังนี้ไม่ใช่ของแม่หน่องค่ะแม่หน่องซื้อไว้แค่สองหลังอันนี้จะเป็นของโครงการเขาเลย
แม่หนอง
ตอนนี้ขึ้นแล้ว
อืม
แม่หน่องก็เลยไม่ได้ซื้อ
ขึ้นราคา
ขึ้นมาเป็นกับ
อ๋อ
ใช่
โอ้ขึ้นแล้วเหรอ
ขึ้นแล้ว ตอนนี้อยู่หกล้านเก้า
แล้วเหรอนี่
น่าจะ
ป๊าด
เห็นวันนั้นคุยกับคุณแนนอยู่คุณแนนบอกว่าตอนแรกจะซื้อไว้อยู่สี่หลังเนี่ยว่าจะซื้อหมดแต่เขาขึ้นแล้ว
อืม
ขึ้นเป็นห้าล้าน
เอาเรียนชื่อ เอฟ ซี เนี่ยมาหา เอฟ ซี มันอยาก support อาหารการกิน food support แม่แม่บ้านฮักมาเด้อมาหา food support ซอยกันเดี๋ยวบอสบีกับสิมาซอยกับสิมาได้ส่วนกลุ่มปีบรรยากาศพี่น้องอีพีพิเศษมันเกิดวันที่สามสิบเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
เดี๋ยวจะมาบอกกับว่ากลุ่มไหนอะไรยังไงพี่น้อง
ได้ค่ะฝากนะคะฝากพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ด้วยนะคะใครที่อยู่ขอนแก่นนะคะอยู่ตรงอ่าเขาเอิ้นว่าอย่างกับบ้านขามค่ะบ้านขาม
อืม บ้านขามเดี๋ยวเจนนี่ก็โพสต์
นะคะ
บุตรบุตร เอฟ ซี อยากมากก็โพสอัน location ไหม
ได้ค่ะ
แชร์ location
ใช่ค่ะ หรือว่าตั้งมาโรงงานคลาสสิกสปอร์ตก็ได้มันอยู่หลังโรงงานคลาสสิกสปอร์ตค่ะ
อืม
แม่นค่ะ อยู่ใกล้ๆกับสี่แยกบานสะอาด
อืม
เรียนเชิญนะคะ ทุกคนเลยมาได้หมดเลยนะ
วันที่สามสิบพี่น้อง มีเช้ามีเย็นแต่บอสจะมาบอสจะมาน่าจะมาเย็นพี่น้องสามารถงานแรกหรือสามารถแต่งตัวเป็นธีมอย่างนั้นซี่บอก
แม่น ค่ะ
มีการประกวดอะไรนะ
ประกวดชุดแฟนตาซีมีการประกวดชุดืแฟนตาซีด้วย
อ ม
แล้วก็มีเงินรางวัลด้วยนะคะก็
อืม
ผู้ใดอยากประกวดค่ะใส่ชุดแฟนซีมาก
อืม
ใช่ค่ะ แต่งตัวเป็นนั่นเป็นนี่ก็เป็นได้หมดเลย
อืม
ใช่
นี่นะคะ ก็จะ
วงดนตรีมีสองวงหมุนเด้ วงดนตรีสองวงวันแรกบอสวงแรกนะบอสเอาเอาเวทีเครื่องเสียงโตเกียวเต็มพิกัดมาให้นะคะ
อืม เตรียมพิการแบบมินิมอลเพราะว่ามันแต่ทำนี่พี่น้อง
ใช่ค่ะ มันเป็นถนนแบบถนนเล็กๆนะคะ ถนนบ้าน
แม่ว่าจะซื้อแต่ขึ้นราคาแล้วนี่แม่ บอสจะอยู่ข้างๆนี่
หลังใหญ่
หลังใหญ่อยู่นะ
ใหญ่เลยไม่เหมือน
หลังนี้เลขดี
ไม่เหมือนทาวน์โฮมเลยเนาะ
ไม่อเจาะ
เหมือนเหมือนเหมือนบ้านจัดสรรไม่เหมือนทาวน์โฮมเลย
ใช่
มันเป็นบ้านแฝดเนาะ
ใช่ดู
อ่า
บ้านเดี่ยวที่เป็นแฝด
พื้นที่ข้างๆก็ได้นะคะ อันนี้เพิ่งจัดสวนใหม่
มันปลูกผักปลูกอย่าง
ใช่ค่ะปลูกผัก
อืม คุณน่ะ
นี่
ปลูกผักปลูกหญ้าความข้างๆก็ได้
ค่ะข้างหลังก็เพิ่งทำซิงค์ทำครัวใหม่เสร็จ
อืม
ครัวไทยข้างนอกใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็น
เออ
จะไม่เสียงดังรบกวนข้างบ้านหรออ๋อมันมีงานจ้ามีงานเขาก็บ้านคือบ้านแม่กับมีเบิร์ดประเทศได้หรอพี่น้อง คือบ้านแม่กับเบิร์ดประเทศขออนุญาตใช้เสียงถึง
ขอใช้เสียงแล้วค่ะ ขออนุญาตใช้เสียงถูกต้องตามกฎหมายค่ะ
อืมขยายเสียงเนาะ
ใช่ค่ะ
ไปไปชมข้างในครับชั้นสองมีกี่ห้องนะ
ชั้นสองอ่า
ไปชมในบอหกบอ
ได้ค่ะไม่หลบค่ะ ไม่หลบ
วันนี้ห้องโถงนะครับ
หลังใหญ่ใหญ่
ชุดทหาร คือจิ๋วจิ๋ว
อันนี้ของไอ้ไข่ค่ะหนูหมูบูชาไอ้ไข่ด้วย
อ๋อ
มีไอ้ไข่มีพิฆเนศมี
อ๋อ
ใช่ค่ะ อันนี้ห้องรับแขกตรงนี้นะคะ
ผู้ใด เอฟ ซี ผู้ใดอยาก support Happy Birthday ก๋วยตงก๋วยเตี๋ยว food support ด้วยพี่น้อง ใครอยากมาช่วยงานน้องเจนนี่ เจ้าของโครงการแจ้งลูกบ้านให้ค่ะอ๋อ ยังไม่มีใครมาอยู่ค่ะเพราะมีหลังแรกค่ะ
เรียนเชิญ
หายห่วงนะจ๊ะ แม่ใครนี่
ผู้ใดนั่น
หนูค่ะสมัยตอนเป็นเด็กๆอ้อๆนะคะ
อ๋อ
บรบกวนพี่น้องเพราะมีคนมาอยู่มีเจนนี่มาอยู่เธอแหลกคนแหลกแม่ขึ้นแม่จ๊ะ
แม่ปวดเข่าค่ะ
อันนี้ก็เป็น ห้องอีกห้องหนึ่งค่ะ
เขาคือลายของ
อันนี้เป็นอีกห้องหนึ่งแต่ว่าหนูทำเป็นห้องขายของก็เลยเก็บคงเก็บของไว้ก่อนเพราะว่า
อืม ว้ายลูกใครน่ะ
รูปรูปบอสกับรูปหนู ใช่อันนี้เป็นห้องขายของ
อันนี้เป็นห้องเก็บของที่ขายเสื้อผ้าเนาะเจนนี่ขายเสื้อผ้าด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันอันนี้ห้องน้องค่ะน้องน้องที่มาอยู่ด้วย
อันนี้ห้องอะไร อื
ค่ะอันก็เป็นห้องน้ำใหญ่ที่อยู่ข้างบนอีกหนึ่งห้องค่ะ
ม อืม อันนี้ห้องน้ำห้องน้ำกว้างมาก
ใช่ค่ะ
ห้องน้ำกว้างแห้งกว้างมาดีกว่า ห้องน้ำกว้างนะครับ
แล้วก็
อันนี้ห้องใคร
อันนี้
เฮ้ยใครนี่
แมว
น้องเหมียวเหมียวคือบ่ยิ้ม
แมวแมว อันนี้ห้องนอน
ห้องนอนกว้างมาก
ค่ะ
ห้องนอนกว้างมากพี่น้อง ป้า
ตอนนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าค่ะที่แบบเขา built-in มาให้
อืมเอาเขาให้มาแบบนี้ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะเป็น built-in มาแบบนี้แล้วก็เอา
อืม
ตู้เสื้อผ้า นี่ก็จริงๆเขามีโต๊ะเครื่องแป้งให้อยู่แต่ว่ามันหนูมันเล็กไปหนูซื้อมาใหม่
เป็นวิว หนูซะอีกที่อื่นบอกเลยไปซะข้างนอกบอก
ใช่ค่ะหนูก็ซื้อมา
อืม
อันนี้เราสามารถต่อเติมเป็นห้องไปอีกได้แต่ว่าหนูยังไม่ได้ต่อ
อืม
เอามันเป็นอย่างนี้ก่อน
ป๊าดศิลปินหญิงอะไรบ้านหลังใหญ่มากอยู่คนเดียว ผัวกับบ่มีลูกกับบ่มี ที่อยู่น้ำไผ่ละเถ่ามานั่นน่ะพี่น้องพูดน่ะ
ร้านค่ะเรียงร้าน
เลี้ยงหลาน
ใช่ค่ะนี่ก็เป็นห้องนอนค่ะ
อืม ของหลายแน่พี่น้องบ้านศิลปิน มาไล่เพื่อนน่ะพี่นะ บ้านคุณแน็กโอ้ยแน็กบรุษเอ้ยมือขึ้นหนูจะเป็นนายบอกแน็กบรุษให้
ค่ะ
มันเมา
ค่ะนี่ก็เป็นห้องน้ำใน
เอามีห้องน้ำในตัวด้วยเหรอนี่
ใช่ค่ะห้องน้ำในตัว
อ๋อ
ทั้งหมดมีสามห้อง ใช่
เจนนี่มีห้องน้ำส่วนตัวพี่น้องอันนี้ห้องน้ำเจนนี่
ห้องน้ำส่วนตัว
ห้องน้ำเจนอุ้ยหลังมันหลังใหญ่กว่าที่คิดนะเธอจะได้คิดว่ามันจะอจอ
ใหญ่มากค่ะ
ตอนแรกว่ามันสิอจอนบ่อจอนเพราะมันใหญ่แห้ง
ไม่ไม่เอาจอเลยค่ะมันกำแพงติดกันก็จริงแต่ว่ามันมันแบบมันแบบมันไม่นี่
อืม ขึ้นบ้านใหม่วันที่สามสิบ เอฟ ซี อยาก support food support ได้เพราะบอสบิ๊กก็ support เวทีเครื่องเสียงไปแล้วแล้วก็วงดนตรีนักร้องมันบอ เออชุดใหญ่โตเกียวบึ้ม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 โชว์พิเศษบ้ากันไปอ่าลงไปก่อนเลยจ้า โอ้ คืนบ้านไหมพี่น้องบ้านหลังไหม ซื้อมาหลายเดือนแล้วแต่ว่าบ้านเนี่ยเอพีที่จะเทือ นักร้องเล่นเป็นนักอื่นก่อน
อันนี้ก็เป็นอีกห้องน้ำหนึ่งที่อยู่ข้างล่างไว้รับแขก
มันกว้างมาก
ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นโต๊ะแบบกินคงกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย
ข้างหลังก็เป็นครัวเหรออันนี้ก็มีอีกมุมหนึ่งเหรอนี่
ใช่ค่ะมุมเล็กๆมุมแบบ feel แบบเดอะเปี่ยวเดียวดายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ในทองเล ข้างหลังเราทำเองเหรอที่ว่าต่อมาน่ะ
ของ ใช่ค่ะ
หรือเขาทำให้เรา
ข้างหลังมันมันมีแค่ตรงนี้ให้ค่ะ
อืม
ข้างหลังมีแค่ตรงนี้ให้เฉยๆ
อืมอืมอืม
ก็จะรกๆนิดนึงเพราะว่ายังไม่ได้จัด เต็มแล้วแต่ว่าอันนี้ก็คือแบบเนี่ยค่ะต่อเติมทำซิงค์เพราะว่าเวลาฝนมันตกมันจะไหลลงมา
อืม
ก็เลยทำแล้วก็เทปูนเทอะไรไป
บ้านไม้แล้วจ้าบ้านไม้บ้านโครงการมันมันมีชื่อไหมหรือหรือว่าไม่ไม่ไม่ก็ไม่มีชื่อก็เป็น
ของแม่หน่องเจริญนะคะ
อ๋อ อันนี้เป็นครัวเย็นครัวในใช่ไหม
ค่ะเป็นแบบ
กว้างมากทุกคนดูสิ
อะไรนะ
ศิลปินสาวพราวเสน่ห์ ขวัญใจมหาชนจากวันนั้นสู่วันนี้โอ้นี่ไงการ์ดเขานี่ไงเขากำลังจะแจกการ์ด ป๊าด วันที่สามสิบพคสองห้าหกแปดนะครับสิบโมงเช้าพิธีสงฆ์สิบเอ็ดโมงเช้าพระฉันเพลสิบแปดนาฬิการ่วมงาน ในปาร์ตี้ธีมแฟนตาซีแฟนซี สิบเก้ารับชมวงดนตรีโตเกียวมิวสิก ยี่สิบเอ็ดประกวดชุดธีมชุดแฟนตาซีมีบอสโนบอสโนมาด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ทุกอย่างเราจะในนี้จะมีกลุ่มปิดเนาะอืมอยาก
ใช่ค่ะมีกลุ่ม
support เจนนี่เรื่องอะไรก็ได้อ่าเนี่ยอยากน่ากินแล้วแต่ไป เอฟ ซี ถามมาหลายมือหนึ่งก็ได้มาหลายสวดเพราะว่ามันงานแล้วมันเยอะแหละแล้วถ้าเราถ้าเรามาอะไรวันนี้เราก็อาจจะแบบบริมากเพราะว่าจิจ่อเนาะเขาก็จะเดินซ้ายเลี้ยว
เนี่ย
ที่นี่ไปง่ายมือบ่นี่
ไปค่ะ
อ๋อ
ไปงานพรุ่งนี้ด้วย
มีคนเตรียมอะไรไม่รอไหมนี่อ๋อยี่สิบเก้ามาเตรียมเองใช่ไหม
เตรียม ใช่ค่ะยี่สิบเก้าเดี๋ยวหนูจะเริ่มเตรียมงาน
อาหารตกตกลงยัง
อ่านตกลงเรียบร้อยแล้วค่ะเสร็จหมดแล้ว
เห็นไหมล่ะเขาเอาเท่าไหร่ล่ะ
ตอนนี้เหลือแค่เต็นท์
เจ๊ ได้เยอะอยู่นะ
เด็ดห้าอย่าง
คุ้ม ดีกว่าไปว่าอย่างถ้าไปแม่อาหารที่อ่อนพี่พูดที่บ้านพระนั่นน่ะแกโอเคอยู่นะ
กลางวันอีกกลางวันอีกก็ประมาณหมื่นกลางวันหมื่น
อืม
ได้ค่ะ
ที่พูดเราที่ทำให้ตอนวันงานปีใหม่ใช่ไหมจ๊ะ
โอเค ใช่
ไม่กระสู้ สมัยอ๋ออ๋อ
สมัยก่อนเข้าค่าย
ใช่ค่ะสมัยก่อนน้องไข่
พระเป็นถูกงานเด่นเนาะเป็น
เพิ่งทูเฮียนตอนที่วัดก่อนที่วัดสิมาค่ะน้องน้องมันทูไป ลืมตอนแรกนอนเนี่ยลืมได้ว่าวัดบาวัดสิมาลืม
สามสิบเรียนเชิญนะจ๊ะอันนี้คุณแม่บ่นี่เดี๋ยวคุณแม่คนไหนนี่
อ่าแม่หนูคนนี้
ซ้ายมือคุณแม่
ใช่ค่ะอันนี้แม่
อันนี้ใครคะ
อันนี้หนูสมัยตอนเด็กๆเพิ่งจัดฟันใหม่
อ่าอันนี้คุณยายบอก
ตอนนี้คุณยายค่ะแล้วก็คุณตาที่เสียไป
อ๋อโอ้แต่ว่าหน้าเหมือนกันทั้งบ้าน <laughs> ตากับยายกับหนาคือกันไหมพี่น้อง ก็งงว่าเอ๊ะยังไงนี่
อันนั้นอันนั้นลุงก็คือลุงก็คือ
ก็คือเป็นพี่เป็นพี่ชายของ
ใช่ค่ะพี่ชายของแม่
อืม
ที่เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆเลยมันพ่อคนที่สอง
อืม
ที่เห็นว่าเนี่ยโตบันไดสังกะสีบาทกับเฮ็ดอะไรอะค่ะ
อื
ใช่เข้าลึกมากกับลงจากเวทีกับภาพไปโรงพยาบาล
ม เขา
แล้วเราไปถ่ายรูปลบภูมิสกุลที่ลูกต่าง
ใครอยู่มันใครอยู่พระดูมันมืด
ก็หนูจะรายงานบอกว่าเออแม่หนูอาจจะไปสายเนี่ยนะหนูก็พาลุงไปหาหมออะไรอย่างเงี้ย
เอฟ ซี มาได้ไหมคะ
มาได้ค่ะ
ตอนคืนมาชมมาอะไรได้ไหมคะ
เรียนเชิญได้ทุกคนเลยอะค่ะ
เอฟ ซี support อ่ะนั่นนี่นู่นทักที่ไหนนี่
สามารถทักผ่านพอดก็ได้ค่ะหรือว่าทักเพจมาก็ได้
เข้าเจนนี่ดีกว่าจะได้เร็วเนาะ ถ้าเข้าเพจเจนนี่เลยจะได้เร็วรวดเร็วทันใจ นะจ๊ะ
โอ้แม่ชอบออกกำลังกายนะคะเพราะว่าแม่จะฟิตหุ่นมาโชว์
โอ้ย จอยซะเนาะ
มาโชว์จริงค่ะ
ถ้ามีเครื่องอันนี้
เจนนี่
อยู่บ้านวันนั้นที่เคยเกิดเหตุการณ์นะแม่คงจะเล่นเครื่องนี่แหละตอนเมา
อันนี้แม่เอามาให้
อันนี้เจนี่ออกกำลังกายไหมนี่
ออกค่ะ
มือออกแค่นี้เหรอ
ก็มีตีแบบกระโดดเชือก
เก่งมากนักร้องหญิงค่ายโตเกียวเขาบอก
ขอบคุณค่ะ
เขา โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมาสัมภาษณ์วันจริงดีกว่าเราค่อยนั้นพร้อมคุณพ่อคุณแม่เนาะ
ได้
เราค่อยได้แบบนั้นนี่นู่นเปิดโปงบ้านเจนี่มาได้เปิดโปงแล้วมาเห็นก่อนแล้วเพราะว่าต้องมาไล่สด
ได้ ไม่ถ้าเปิดโปงต้องไปบ้านหลัง
บ้านจริง
อุดรบ้านจริง
บ้านจริง
อันนี้เป็นบ้านใหม่
บ้านใหม่
ใช่ก็บ้านจริงบ้านจริงก็ทำใหม่เหมือนกันก่อนที่จะมาอยู่ค่ายก็ทำใหม่
บ้านใหม่ที่ปลูกใหม่ อืม อืม
ก็มีประวัติหลายยาวมีเรื่องความลับเยอะมากอันนั้นก็ค่อยว่ากัน
อืม เปิดโปงแซมมี่
อันนี้พี่บุญนะเนี่ยจะมาโชว์ฮุลาฮูลาหุ่นฮุกนะ
เปิดโปง ฮูลาฮูจะมีเชไอแซมมี่โชว์ไง
ใช่ค่ะ
ใครเล่นกีตาร์นี่มีคนเล่นกีตาร์เป็นหรอ
อ๋อหนูค่ะ
จริงหรอ
ใช่ค่ะ
เจนนี่ก็เล่นกีตาร์เป็น
เล่นเล่นกีตาร์เป็นค่ะแต่ว่าดีดไม่เป็นเพลงแค่นั้นเองค่ะ
โอ้ฉันนี่ก็มาเล่นเปลี่ยนแล้วสูง ข้าสาวก็เล่นเปลี่ยนด้วยกันล่ะ
จะเล่นตอนเด็กๆจะเล่นตอนเด็กๆค่ะ
อันนี้สะสมอะไรนี่
อันนี้สะสมตุ๊กตามี เอฟ ซี ซื้อมาให้ก็เลยสะสมค่ะแล้วก็ซื้อมาเองด้วย
อ๋อ
ชอบ
อืม
ใช่หนูชอบหนูก็เลยสะสม ไป
เรียนเชิญนะครับ คนอุดรธานีเขาเก่งเนาะเขาบอกคนอุดรธานี
ขอบคุณค่ะ
อื ม
ก็สิเก่งกะโอ้ยลมลุกคลุกคลานอยู่ค่ะ
ตอนนี้เศร้าลงไป
ตอนนี้ก็
ไม่ล้มแล้วลื่นอย่างเดียว
ไม่ล้มแล้ว ค่ะลื่นมิ้วแบบว่าหัวถลายนิดนึงแหกโค้งนิดหน่อยค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
โอเคนะคะเดี๋ยวเราก็มาอัปเดตกัน ว่าเออวันที่สามสิบจะมีความสนุกสนานยังเกิดขึ้นแต่ว่าน้องๆโตเกียวกับสิมาประกวดแข่งเป็นบอประกวดชุดเป็นบอ
แมนค่ะมีกิจกรรมหลากหลายอย่างเลยค่ะ
อืม
บอสนั่งข้างในกันเลยได้ค่ะมันสีหน่อย
บอให้จะไปแล้ว
อ๋อ
เออที่ไปขึ้นเครื่อง
อ๋อใช่บอสต้องบิน
อืม เอาทีนี้ไปบอกเพื่อนแน่นอนอันนี้นู่นเรียนเสื้อเพื่อนเด้อ
นี่นะคะ หนูกราบเรียนเชิญนะคะวันที่สามสิบพฤษภานะคะเดือนนี้เลยใกล้จะถึงวันแล้วนะคะเรียนเชิญ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยไม่ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลนะคะมาร่วมงานขึ้นบุญบ้านใหม่แล้วก็ปาร์ตี้วันเกิดน้องเจนนี่ได้นะคะช่วงตอนกลางวันจะเป็นพิธีขึ้นบ้านใหม่ถวายเพลนะคะแล้วก็ช่วงกลางคืนนะคะก็จะเป็นคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกนะคะแล้วก็อีกวงหนึ่งก็จะเป็นอ่า อ่าเป็นวงที่หนูหามาอีกวงหนึ่งนะคะก็เป็นลัมซิ่งวาไรตี้นะคะเอาใจวัยรุ่นนะคะงานเราจะถึงเที่ยงคืนเลยนะคะมีสองวงดนตรีนะสนุกสนานกันแน่นอนมีประกวดชุดแฟนซีมีกิจกรรมมากมายหลายอย่างใครที่มาร่วมงานนะคะสามารถประกวดชุดแฟนซีได้หมดเลยนะคะถ้าอยากร่วม
มีคนเอฟซี
ใช่ไม่ไม่ใช่แค่ว่าศิลปินในค่ายนะคะทุกคน
ที่กับโพสแน่อืม
นะคะทุกคนสามารถอ่าประกวดชุดแฟนซีได้หมดเลยแต่งมาได้เลยนะคะไม่มีการลำเอียงใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าเรามีกรรมการที่แบบว่า อันเป็นเกียรติยิ่งใหญ่ของเรามากๆนะคะ
ใครบ้างคะ
กรรมการของเราก็มีบอสเฟมนะคะ แล้วก็มีบอสโน้ตนะคะแล้วก็
ดิวยังเมื่อคืนนี้ดิวยัง
อะไรนะคะ
เมื่อคืนนี้ดิวยัง
ดีแล้วค่ะ
มาไหมล่ะ
ดีแล้วมาค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งท่านนะคะที่อาวุโสที่สุดเอาไม่ใช่ <laughs> หยอกหยอกหยอกอีกหนึ่งท่านนะคะ
เอาโสพนะ
ก็เป็นบอสบิ๊กนะคะ ก็คือเราจะไม่มีการลำเอียงนะบอสนะ
อืม
บอสมีการลำเอียงว่าไพ่ที่แบบว่าเป็นศิลปินหรือว่าเป็นศิลปินคนนอกคนในนะคะ ไม่มีการลำเอียงเราจะดูจากการความคิดสร้างสรรค์ของชุดชุดแน่นชุดเต็มไหมแฟนซีคุณเอาออกมาเป็นสไตล์แบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
นะคะ ก็เรียนเชิญด้วยนะคะ แล้วก็มีกลุ่มปิดด้วยนะคะใช่มีกลุ่มปิดวันที่
ปิดด้วย
สามสิบ พฤษภานะคะ เป็นกลุ่มปิดขึ้นบ้านใหม่แล้วก็วันเกิดด้วยค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้กับคอนเสิร์ตเนาะบอสจะบินไปกรุงเทพแล้วไปรอที่นู่น
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณบอสนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ มาขืนมาไมเดอร์สามสิบพี่น้องมารวมค่าไฟเท่านั้นไม่ว่ากัน สามสิบเดือนนี้แหละเขาจะขึ้นบ้านใหม่ ข่อยก็เริ่มอันมาซอย ซอยงานซอยบุญ ที่ไปขึ้นเครื่องเราจะไปกรุงเทพ เอฟ ซี ก็มาโลดเดอร์ เอฟ ซี เอฟ ส่ง เอฟ ซี ก็พากันมาโลดเดอร์ เห็นแล้วก็ดีใจน้ำล่างพี่น้องเพราะว่า ดูสิ บ้านน่าอยู่มาก เห็นแล้วก็ดีใจน้ำล่าง มันอยู่ค่ายโตเกียว ไม่ได้ดอกไร่ใดกันพี่น้อง มีรายได้มีเงินมีคำได้เงินได้คำกัน ไม่มามาอยู่มาอยู่แล้วลำบากเนี่ยก็คิดน้ำอยู่พี่น้องกันเลยเป็นศิลปินก็อยากให้ได้ให้มี ไม่น้อยหน้าใครนะ ค่ายเราศิลปินเราแต่ละคนได้เงินได้ของได้อะไรกันสุดๆอยู่ เงินในเงินในท้องยังกับคักอยู่พี่น้อง เอฟ ซี บริอยาก support นั่งกับมา support นั่งเป็นของขวัญยังไม่ต้อง เป็นเงินเป็นยังเป็นแนวอย่างแนวกินมาซอยงานเป็น นั่งอะไรพี่น้อง ข่อยก็จะซอยอยู่ดอกข่อยก็จะซอยนี่นี่น้อยเป็นเครื่องเสียงเวที เออเครื่องเสียงเวที แล้วก็ นักร้อง นักแสดงนักดนตรีเล่นหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มเป็นของบอสบิ๊กเป็นคนดูแลบอสบิ๊กเป็นคน support ค่าใช้จ่ายตรงนี้ให้ถึงสามสิบ เพราะถ้าเกิดนางจ่ายเองมันน่าจะหมดเยอะก็เลยว่าเออเดี๋ยวบอสจะช่วย แล้วบอสก็มาไลฟ์สดเผื่อ เอฟ ซี เพื่อน เอฟ ซี น้องเจนนี่บ้านทางน้องเจนนี่อยาก
พี่จะไปสนามบินใช่ไหม
เซอร์ไพรส์
ครับ ไปฟินแลนด์คาเฟ่ก่อนใช่ไหมคะ
จ้ะก็เช่นเดียวกัน
อ๋อ ยูเทิร์นก็ได้
ไปซื้อเอกสารแป๊บหนึ่งอุ้ยแต่ว่าหมูริมทางไปทั่ว
ลืมบอกว่าให้ขี่สอดเป็นสีสอดบุญของคน
แต่หมูริมทางไปเสียบไหมอ่ะ
พัก ก็ต้องออกถนนเส้นนี้ เป็นทางลัด น้ำหงริมทางจะแซ่บมาก
อืม เห็นไหมล่ะ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิกเราดูแล้วเราก็ภูมิใจเนาะแบบว่า ศิลปินเฮาว่าได้ขี้ลายขี้เลเด้อมีได้เฮียนได้สร้างมาอยู่ปีเดียวได้เฮียนผลเด้อได้เฮียนได้รถ ได้เฮียนได้รถปลดหนี้ เราเราเป็นเราเป็นผู้นำเป็นผู้บริหารเราก็ดีเราก็ก็ดีใจพี่น้องดีใจภูมิใจเออ เราก็เป็นส่วนหนึ่งในในการที่แบบว่าเออนำพาลูกๆทีมลูกๆศิลปินในค่ายเราได้อยู่ได้อยากกินกันพี่น้อง มาแต่ละคนอ่ะบางคนมาพื้นฐานดีก็มีอยู่พื้นฐานครอบครัวมีก็โอเคแต่บางคนมาแบบ ยกตัวอย่างอย่างเช่นน้องยูริเนี่ยกับบ้านกับว่ามีอย่างกับพี่น้องกับค่อนข้างที่จะบ่ได้ยากจนแต่ว่ากะกะลำบากอยู่นะคือยังยูลงยูรินี่ก็ลำบาก เออแต่ละคนก็ลำบากซี่กอกซี่แก้มนี่ก็บ่ได้ร่ำรวยกับพ่ออยู่พ่อกินแต่ว่าก็มีเงินมีกูเงินเก็บดอนสอดเดนเสือเฮากับพ่อได้ นั่นนี่นู่นนี่นั่น มันบัดเนียน ขึ้นมามาเสร็จแล้วกับ น้องยูรินี่ก็ ขณะอนาคตนี่ก็อยากเชียร์อยู่อยากเชียร์มาอยู่นี่อยู่ขอนแก่นอยู่พี่น้อง มันทำว่าตัวเดินทางไกล บ้านเซาเดือนละบาทแมวอยู่นี่น่ะ
ไม่แน่ใจแต่
หาพันบ่
แต่เงินผ่อนบ้านเนี่ยก็น่าจะเป็นเงินผ่อนเอ้ยเงินเงินเช่าบ้านเป็นเงินผ่อนบ้านได้เลยเนาะบอลเนาะ
จังหวะปีถ้าปีหนึ่งอะมัน
ไม่หรอกเขาทำถูกนะไอ้ผ่อนผ่อนผ่อนเลิศเลิศ
อืม แม่อยู่เกาะพะงันไปได้ปะจ้ามาเลยจ้า บอสใส่เข็มขัดไซส์ไหนบอกได้ไหม
พี่อัชราฟินันใช่ไหม
ไอ้บ้านไหนใช่ไหม
เนี่ยนะครับคุณอ่านเลย ยังไม่ตอบอีกค่ะ
น้องเจนนี่เก่งหลายจ้า นั่งเก่งนั่ง คือนางร้องเพลงด้วยแล้วก็ นางพอนางเสร็จจากร้องเพลงนางก็มาขายของออนไลน์เสริมนางคือลำพังเพลงร้องเพลงมันก็ได้อยู่แล้วเงินนะแต่ว่า นางอยากได้เงินเสริมอยากเป็นคนมักเป็นคนมักเงินงานแม่เจนี่นะเป็นคนมักเงิน มันมันเจนี่นะนั่งมัน วัตบาน บอสข้าหนูขอไปแพ็คของน่าสิไปแป๊บปั๊บแป๊บแป๊บเลิกงานร้องเพลงเสร็จน่าก็มาแพ็คของโพสขายของโพสขายมันอันนี้ซื้อของมาขาย อืม เจนนี่เป็นเป็นศิลปินที่ ที่น้องๆในโตเกียวควรเอาเป็นแบบอย่างอยู่นะเพราะว่า เพราะว่า นางขยันมากนางในเงินคือนางอาจจะ เอฟ ซี แบบนางอาจจะไม่ใช่แบบบ้านฮักเปย์อะไรเยอะๆแต่ว่า นางก็ได้จากโซเชียลได้จากขายของออนไลน์ได้จาก อืมร้องเพลง ไปเมืองนอกก็ได้งานดึงกลับมาเป็นก้อนเป็นกำ แต่นางก็คิดถูกอยู่ที่นางเลือกบ้านเพราะว่า บ้านมันก็จำเป็นต้องอยู่อยู่เวลาไปเช่าเขาอยู่เดือนละห้าหกพันอ่ะตอนนั้นอ่ะก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะ บ้านเดือนละห้าพันนี่มันตั้งไหนนางก็เลยตัดสินใจไปซื้อเอาเลยแล้วก็ผ่อนเอา ผ่อนกับซ้ำไปเช่าเขากับซ้ำผ่อนมาพี่น้องเช่าเขาเดือนละห้าพันปีหนึ่งกับซ้ำผ่อนแล้ว เดี๋ยวเบื้องบ้านผ่อนสามปีสี่ปีกับเบิร์ดละเมีย อืม บ้านผ่อนสามถึงหกปีก็หมดแล้ว ถ้าเราเช่าอยู่งั้นมันก็เหมือนเราซื้อนั่นแหละ แต่นะครับปรึกษาบอสล่ะบอสหนูอย่างนั้นอยู่อย่างนี้หนูตัดสินใจนะอันนี้ก็เลย ปรึกษาคือใครที่ใครที่ชอบมาปรึกษาค่อยน่ะแบบ ถ้าปรึกษาค่อยนี่ค่อยกับสีแนะนำมันเหมือนว่าเออการวางแผนเรื่องเงินการวางแผนเรื่องการ ใช้จ่าย ว่าเรามีแค่นี้เราจะซื้อแค่นี้แค่นี้ไหวไหมอืม เหมือนเจนนี่นี่กะ บ้านหลังนี้บอสก็เป็นคนแนะนำให้มาซื้อนั่นแหละเพราะว่า อ่า บอสส่งลิงก์ไปให้ นางดูว่าเจนนี่บ้านหลังนี้เขาไปซื้อแท้ราคาก็บ่แพง ราคาก็ไม่แพง นางก็เลยซื้อบ้านหลังนี้เพราะบอสบิ๊กนั่นแหละเป็นคนบอกให้นางมาซื้อ บ้านหลังเนี้ยคนบอกนางมาซื้อเพราะคอยเห็นแล้วคอยก็ว่าส่งให้นางเบิ้งมากบอขัดบ้านก็ไปเบิ้งแล้วแล้วลดราคาพิเศษให้เขาก็คุยกับเจ้าของ คุยกับแม่น้องอะไรเจ้าของเจ้าของโครงการเพื่อนแต่ว่าทำราคาพิเศษแน่ยื่นกู้แบบ ยื่นกู้ธนาคารแบบ เลิศๆให้แน่ ให้มันผ่านแน่สินะ เขาก็ซอยเต็มที่ ช่วยเต็มที่ก็ก็จนว่าธนาคารผ่านให้กู้ ธนาคารก็ให้กู้ก็ผ่อนไป แบบอย่างที่ดีเลยค่ะน้องเจนนี่เป็นแบบอย่างที่ดีเป็นตัวอย่างที่ดีของ หลายๆคนควรเอาแบบอย่างในในค่ายควรควรทำตามไม่ใช่ว่าแค่ร้องเพลงแล้วก็แต่ลำพังร้องเพลงก็ได้เยอะอยู่แต่บางคนไม่คิดอย่างนั้นไง ศิลปินเราอ่ะอยากให้แบบว่า ดูเจนนี่ว่าเออเจนนี่นั่งให้แบบนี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 ้เด้อ นางไม่ได้มี เอฟ ซี เยอะนะแต่ว่านางทำเพิ่มเพิ่มเพิ่มอ่ะหมายว่าเมื่อนางนางเราเพียงอาจจะได้ว่าหลายสมูเพราะนางไม่ได้มีมาไล่หลายเนาะ คำเปรียบเทียบคำเปรียบเทียบเพื่อนเนี่ยเพื่อนเขาได้มาไล่มือละสามสี่หมื่นมือละหมื่นสองหมื่นนั่งก็ได้เท่าละสามสี่พันแหม มากสุดแล้วก็ได้หมื่นหนึ่งสินะแต่ว่านั่งกับหาแนวเสริมให้มันเด่นหลายๆเอาเสริมพวกขายของ อันจอกจอกแจกของนั่งอะล่ะ จากได้เดือนละสองสามหมื่นก็ได้สี่หมื่นห้าหมื่นพอนั่งไปขายของเสริมนั่ง แต่ยูริอ่ะ เดี๋ยวจะหน่อยน้องเพิ่งซื้อรถไงน้องอาจจะ ถ้ายังอายุยังน้อยอยู่อย่าเพิ่งซื้อก็ได้ ถ้าถ้าคิดว่า สำหรับบอสนะยูริก็ถ้าถ้าเรื่องบ้านในอนาคตในอนาคตหมายหมายถึงในอนาคตไม่ใช่เหมือนไม่ใช่ตอนนี้ ตอนนี้ยังไม่เชียร์เพราะว่าเพิ่งซื้อรถไปอยู่น้องจะมี น้องจะน้องน้องใช้เงินเรื่องรถไปแล้ว ก็ก็อยากให้ ถ้ายูรีนะ หรือจะเป็นผู้อื่นตอนเนี้ยจะมองเป็นเคสไปเคสไปเหมือนเจนนี่เองสิเจนนี่เขาเขาไหวเพราะเขาเขาเห็นหลายอย่างเขาขายหลายอย่าง แต่ว่า ยูรีนี่ยังยังไม่ให้ซื้อตอนนี้กันยังเศร้าไปก่อนก็ได้นิดนึงแต่มีเงินห้องถุงเราจังมากัน เพราะว่า น้องเพิ่งซื้อรถไหม น้องใช้เงินไปหลายแล้วอืม แต่ว่าถ้าถ้ายูริมาซื้ออยู่ข้างบ้านเจนนี่ก็จะเลิศอยู่หลังแรกน่ะจะจะคุยราคาให้เลิศเลิศเลย หลังข้างเจนนี่เนี่ยเลิศอยู่ดิพี่น้อง แต่ว่าเขาอาจจะมองว่าแพงบอกกับต้องเบิ้งเพราะว่า แพงกับถูกของหลายๆคนไม่เหมือนกัน